สวัสดีค่ะ วันนี้อิงจะมาให้เทคนิคลับนะคะ ที่อิงใช้ในการสวนเทรนด์นะคะ วันนี้เนี่ยน้องวิ่งขึ้นมานะคะ จากโซนข้างล่างค่ะ ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ วิ่งมาทั้งหมด 3,000 จุดนะคะ 1 วัน วันที่เจ้าเข้านะคะ ก็คือวันที่ตลาดวิ่งแรงๆเนี่ย มีโอกาสวิ่งตั้งแต่ 3,000 จุด ไปจนถึง 6,000 จุดเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเทคนิคลับสายสวนเอาง่ายๆเลยค่ะ ถ้าน้องเบรกในโซนของเราแล้วเราต้องตีโซนไว้นะคะทุกคน โซนพวกนี้เนี่ยเราเอามาจาก time frame ใหญ่ค่ะ เราต้องตีโซนไว้ ถ้าน้องขึ้นมาถึงโซนของเราแล้วนะคะ จากการนับจุดที่น้องวิ่งขึ้นมานะคะ ทีนี้สายสวนค่ะ รอ sell ค่ะ แล้วจุดที่เรา TP นะคะ สูงสุดเลยในวันที่เราสวนเทรนด์เนี่ยให้ 800 จุดค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่น้องวิ่งแบบนี้เด๊ะเลยเห็นไหมคะ น้องขึ้นไปถึง 60 ค่ะ ลงมาถึง 52 ค่ะ ก็คือ 800 จุด จากนั้นน้องก็ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ทะลุ high เดิมด้วยนะคะ แล้วก็วิ่งเป็น sideway ต่อค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคลับนะคะ ในการดูว่าเราจะเข้าจุดตรงไหนแล้วเราจะ TP กี่จุด TP ตรงไหน ที่ทำให้เราได้กำไรสูงที่สุดค่ะ เคล็ดลับนี้เราจะเป็นชาวสวนเทรนด์ที่ร่ำรวยค่ะ ถ้าใครอยากรู้เทคนิคมากกว่านั้นนะคะ ในการตีโซน ในการหาจุดเข้าเทรดแม่นๆ ในการหาจุด TP แม่นๆนะคะ ทักอิงเข้ามาได้เลยนะคะ แล้ววันที่ 25 นี้ อิงมีคอร์สสดนะคะ อิงสอนเทียบเท่ากับ VIP เลย ใครตะขาบเปิดเผยทุกเทคนิคนะคะ ที่อิงใช้ในการเทรดทำกำไรวันละพันจุดขึ้นไปทุกๆวัน แล้วเรามาเจอกันนะคะ ครั้งนี้ครั้งเดียวค่ะ พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ ทักด่วนได้เลยค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ สำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ